สวัสดีครับผมแมงทับภู Channel นะฮะตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้าน ของคนป่วยนะ FC นะฮะ เรามาชมบรรยากาศกันนะฮะเนาะ ตอนนี้นะฮะเนาะ ยังไงบ้างนะฮะเนาะ นี่นะฮะ
เฮ้ย
ก็
ส้มเขียวหวาน
เปรี้ยวนิดนึงนะฮะ
อร่อยอร่อย
อร่อยนะฮะเนาะ ใครบ้างยังไง ครับ
ผู้ไหวท่านแล้วผู้ไหวผู้มากรีดยางอยู่ตะสวนกับอันนี้นะ
นี่ครับ
คนมือ นี่งั้น
หมอลำหัวหน้า
แล้วเสื้อเหี่ยวนี่
นี่ก็
กำลังนี่
ชื่นมื่นนะครับบรรยากาศนะครับ FC
กำลังเราเป็นการเป็นงานเนี่ย
เสื้อเหี่ยวนั่น
นะฮะ
ว่าแม่น 200 หลัง
หัวหน้า
ก็
หมอลำคณะคนตาบอด
ทำอะไรบ้างนะครับผม แม่ใหญ่ทำอะไรครับผม ก็นี่นะฮะ ก็ครับขูดขมิ้นนะฮะเนาะ FC
ก็เมื่อไปให้ยา
ขูดขมิ้นไปให้ใครนะ
ให้หลวงปู่
หลวงปู่นะฮะเนาะขมิ้นเยอะนะ
หลวงปู่พัก
นี่ฮะ
เบื่อมันเบื่อวัดเราบอกเบื่ออะไรวะ
นี่ฮะ
เฮ็ดยาน้ำมัน
นะฮะ ก็เยอะ น้ำมันว่านนะครับ
น้ำมันว่าง
นะครับเนาะก็แดดร้อนนิดนึงนะ FC ช่วงนี้อากาศ ตอนเช้าก็อากาศเย็นนะฮะเนาะ ก็ทำเรื่อยๆนะฮะกว่าจะเสร็จนะฮะเนาะ เยอะมากนะฮะเนาะ นี่นะครับ มะเมาะแม่แม่นะฮะ ย่าก็ตำหมาก ก็
จะมาให้ใส่เอา
พูดเองครับผม
อันนั้นก็ซอยเฮ็ด
อันนั้นเห็ดนะฮะ
เฮ็ดแห้งเฮ็ดหอมแห้ง
เห็ด อันนี้เห็ดห้องห้างนะครับผม นะครับผม
ได้เวซอย
นี่ผู้ป่วยก็นอนนะฮะน้อง FC นี่นะฮะ ที่เราไปดูฝั่งนู้นนี่ดีกว่านะฮะ FC เราจะให้ดูรอบๆไปทั่วกันเลย นะรถฟ้ามาแล้วนะฮะ มาแล้วนะฮะ
มาแล้วหัวหน้า
มาแล้วนะครับผม
หน้าใหญ่นี่หมวกเสื้อสีส้ม
ได้แล้วนะฮะนะ ได้บอ ได้ไหม ได้บอ
นี่เอาเครื่องเสียงมาความผม
ต้องเป็น
อันนี้ยังอย่าเพิ่งเปิด
นะ
อย่าเพิ่งเปิด น่าเสียดาย ฮะ
ไอ้เป้าเราให้มาอาบน้ำน่ะ
อาบแล้ว
ผมแล้ว
นี่นะครับมา ได้บอ
มีได้
มีได้นะ เราไปดู กินข้าวกันนะฮะสิ
สี่คน
ไปกินข้าวกัน
โจมตี
วันนี้กินข้าว
ถ่ายรูป
นี่กินข้าวยังเนาะนะฮะ
กินข้าวตำมะฮุง
อ่าฮะ
กับปิ้งปลาคือเก่า
นะฮะ น่าอร่อยนะฮะ FC
อร่อยอร่อย
อ่า อืมฮะ นะครับ ก็มีอะไรบ้างเนาะ ตำ
ทอดหมูแล้วก็ปิ้งปลา
ปิ้งปลา
ย่างปลาหมึก
อืม
ตำมะฮุง
ครับ
แล้วก็แจ่วแมงดาป่นแมงดา
คนแมงดา
อีสานของอีสานบ้านเฮา
อืม
ไม่ได้ยิ้มเลยหรอไม่ได้ยิ้มเลยหรอ ไม่ใช่เออ
อาหารบ้าน
ยิ้มมาหรอเลยไม่ได้นะ
กินตะกี้ตะเก้าพ่อแม่
ไปเลยไปเลย
ตำอยู่บอกไม่ได้ตำลงไปพูด
ไป
ไม่ได้ตำพูด สาพูด
เออเจ้าอันนี้นี่เนี่ยข้าว
เอาไม่ได้ป่ะ
เออเขาไป
ก็ดูฮะ
อันนี้เลี้ยงมอนเลี้ยงไหม
หมอเลี้ยงใหม่นะ FC ไม่ได้เอ็ดมันป่ะ
ไม่ได้เลี้ยง
ไม่ได้เลี้ยง
พยายามตามหูแล้วค่ะ
เราไปดูข้างในกันนะ FC เออนะครับผมนะมาดูข้างในนะฮะ ก็ประเพณีเก่านะฮะ FC ตำหุนะครับตำหุ
ทอผ้า
ทอผ้านะ
ทอผ้าไหม
อืม โอเคนะครับ เราดูวิธีการทอผ้านะ FC นะฮะบาง FC บางท่านก็น่าจะเคยทำนะฮะเนาะ ก็นี้นะฮะ
มันนั่นอยู่บ่
ก็
มืดๆนี่ไม่ได้อยู่บ่
ได้เลย
ขนาดนั้นก็จะไถออกบ่
อืม
ไถไปมันแจ้ง
อืม
นี่เป็นผ้าสลุงเด้อ
อืม
ที่ใบ
นะฮะผมไม่อธิบายนะฮะ เดี๋ยวให้ภาพมันอธิบายแทนนะฮะเนาะ
ที่ใบแต่ว่าตัวคนเป็นผ้าสลุง
นี่คือทอผ้าใหม่นะครับ อาจจะเป็นลายสีแดงนะฮะเนาะ FC ก็จะเป็นสีแดง
สีเขียว
สีเขียวผสมกันนะฮะ แล้วก็จะทำมาเป็นผ้าสโรงนะ FC นะ อันนี้ นี่ทำขายบ่
ทำมัน
ฮะ
ทำมันขายก็ขาย
ขายก็ขายเนาะ ถ้าขายราคาเท่าไหร่ ราคาเท่าไหร่
2,800
2,800 นะ พื้นหนึ่ง พื้นหนึ่งนะฮะ หรือว่า ยังไงอะ เขาเรียกว่าถุงหนึ่งเหรอ ตัวหนึ่งเนาะ 2,800 เนาะ
ผืนหนึ่ง
นะครับผม ก็นะครับ นะฮะ มาดูไปเรื่อยนะ FC
ไหมพื้นบ้าน เห็นลายมันอยู่บ่
นะ
เห็นลายมันอยู่บ่ เห็นสิ
เห็น นี่ฮะ FC ตำมา อันนั้นเขาจะยกไปไหนนะ FC ต้องซูมนะฮะ เขายกไปไหนนะ ยกไปไว้ไหนนะฮะ มาดูต่อ โอเคนะฮะเนาะ ถ้าสนใจก็ มีเบอร์โทรบ่ นะครับ สนใจก็สอบถามได้นะฮะ FC ผ้าไหมนะครับ ผ้าไหม ผ้าไหมผู้ไทยแท้ๆ นะฮะเนาะ คือผ้าสโลงนะ พื้นบ้านนะฮะ ลายสวยนะฮะ FC
เองทอเอง
ฮะ ที่บ้านหนองท่มนะครับผม ตำบลหัวนาคำ อำเภอศรีธาตุ จังหวัดอุดรธานีนะฮะเนาะ ฮะเนาะ โอเคนะ พอสังเขปนะครับ พอประมาณนึงนะ FC อยากให้ FC เข้ามาดูนะครับ วิธีการทอผ้าไหมนะฮะเนาะ
เออ ประมาณแล้วบ่
นะ ก็ขออนุญาตลงคลิปนะ FC นะฮะเนาะ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับ แมงทับพลู ชาแนลนะฮะ ขอบคุณมากครับ